เพชรได้ลง e-magazine ของ BEM หรือว่าบริษัทรถไฟฟ้า MRT นี่คือฉัน นี่นี่นี่เขาเขียนงี้
นักสร้างคอนเทนต์ที่สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างวัฒนธรรมไทยจีน โมเมนต์นี้ต้องยกให้เธอคนนี้ เพชรธนพรอนันทนาเกษมเจ้าของช่อง PetchZ จากนักศึกษาคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สู่การเป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่พาเราไปรู้จักวัฒนธรรมจีนแบบเข้าใจง่าย และทำให้คนจีนรู้จักคนไทยได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น
ฉันเองในบทสัมภาษณ์นะคะ ก็จะมีการพูดถึงแรงบันดาลใจประสบการณ์และเขาจะช็อกต่างๆ และอันนี้เพชรรู้สึกว่าตัวเองตอบดีมากเลยอะ่ะเขาถามว่าคิดว่าตัวเองมีความเป็นคนไทยหรือคนจีนมากกว่ากัน ซึ่งฉันก็ตอบว่าจริงๆ คุณพ่อคุณแม่เป็นคนจีนแต้จิ๋วแต่เพชรเกิดที่ไทยและอยู่กับวัฒนธรรมไทยมาตั้งแต่เด็กเพชรก็เป็นคนไทยนี่แหละเพียงแต่ว่าด้วยความที่เราเติบโตมากับครอบครัวพูดภาษาจีนแต้จิ๋วมีวัฒนธรรมของคนจีนแต้จิ๋วในไทย ก็เลยคิดว่าตัวเองเป็นคนไทย 90-95%แต่อีก 5-10%เนี่ยมีความเป็นจีนจาก background ของครอบครัวเรา ก็เลยขอเรียกตัวเองว่าเป็นคนไทยที่สนใจและอินไปกับวัฒนธรรมจีนค่ะ <laughs> ฉันตอบดีไหมเพราะว่าเพชรรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ ถ้าพูดตามแบบสายเลือดมันก็คือมาจากจีนอะแต่เราเติบโตที่ไทย พูดภาษาไทย อยู่กับวัฒนธรรมไทยทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าเราเป็นคนไทยแหละ แต่แค่มีภูมิหลังกับจีน แล้วก็ดันเป็นคนที่ชื่นชอบวัฒนธรรมจีนด้วย และอันนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองตอบดีเหมือนกัน คนรุ่นใหม่มองจีนเป็นไปยังไง ซึ่งเพชรก็ตอบไปว่าภาพลักษณ์ของประเทศจีนอะเมื่อก่อนกับตอนเนี้ยต่างกันมากเลย ทุกคนไปอ่านกันเต็มๆได้ ไม่อยาก spoil อ่านได้ที่เว็บไซต์ของ BEM หรือว่า Line Official ของทาง BEM รถไฟฟ้า MRT ได้เลยนะคะ Volume 60 เอาจริงคือดีใจอ่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่นะคะที่เลือกเพชรให้มาอยู่ใน e-magazine อันนี้ เพชรอ่ะก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับไทยจีนเกือบ 6 ปีแล้วอ่ะทำด้วยเพราะความชอบความอิน แล้วก็อยากจะแบ่งปันให้กับทางคนจีนคนไทย แล้วพอได้เห็นตัวเองอยู่ใน e-magazine แบบนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าเออเหมือนเราได้ถูกมองเห็นก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่มากๆเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณคุณพี่ที่สัมภาษณ์เพชรด้วยนะคะ เขียนออกมาได้ดีมากเลยค่ะ ฝากทุกคนที่ติดตามกันนะคะ ไปหาอ่านกันได้นะ